สวัสดีค่ะ Taiwan Trip Day สองมาแล้วจ้า ตื่นขึ้นมาก็หาของกินเลยจ้า นี่เรามาเจอข้าวหน้าหมูเนี่ยขอบอกอร่อยมากเลย และซุปอันนี้ก็อร่อยเช่นกันแต่ฉันให้ข้าวหน้าหมูชนะเลิศจ้าแล้วเราก็เดินไป เอ็ม อาร์ ที นะจ้าแล้วก็ผ่านถนนสายรุ้งจ้า นี่โซนซีเหมือนติงนะจ้าขอบอก ใครมาแล้วไม่ถ่ายก็คือพลาดมาก จะแพนให้ดูรอบๆนะจ้าว่าบรรยากาศก็ประมาณนี้นะจ้าแล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นทางลงไป เอ็ม อาร์ ที นะจ้าที่นี่เดินทางสะดวกไปไหนมาไหนใช้รถไฟใต้ดินเลยจ้าและจุดหมายของเราต่อไปก็คือวัดหลงซานจ้าเราก็จะไปขอผัวกันค่ะ วัดนี้เขาเด่นดังเรื่องการขอความรักไหนๆก็มาแล้วก็มาขอความรักสิคะออกจาก เอ็ม อาร์ ที มาแล้วก็เดินออกมาเลี้ยวขวานะจ๊ะแล้วก็เดินเข้ามาในสวนเดินตรงต่อไปก็เจอวัดเลยจ้า นิดเดียวเองไม่ไกล นี่แหละจ้าวัดหลงซานสวัสดีค่ะวัดหลงซานขอแบบไอ้เต้าหมีหล่อๆจุกๆนะจ๊ะสาธุและนี่บรรยากาศโดยรอบนะจ๊ะนี่ก็จะเป็นสวนสาธารณะของเขาสวยงามมากไปแล้วก็ไปข้างในวัดกันเอ๊ะอะไรยังไงเครื่องบินบินผ่านอ๋อรางดีเลยแกใช่ไหมคือสัญญาณดีใช่ปะได้รางดีมาแล้วเราต้องรีบไปขอผัวแล้วแหละเข้าไปในวัดกันจ้าเข้ามาในวัดแล้วขออนุญาตสำรวมนะคะและนี่คือบรรยากาศโดยรอบของวัดด้านฝั่งนี้ก็จะมีน้ำตกสวยงามมากแล้วเราก็จะเดินเข้าไปข้างในด้านขวาเนี่ยก็จะขายเป็นพวกขนมขนมอะไรประมาณนี้แล้วเราก็เดินมาฝั่งซ้ายนะจ๊ะเดินเข้าไปเราก็จะเห็นความสวยงามของวัดสถาปัตยกรรมต่างๆซึ่งเป็นวัดเก่าแก่โบราณและนี่คือกระถางธูปทองเหลืองใบใหญ่ตั้งอยู่ตรงลานกว้างเราเข้าไปชมพระพุทธรูปภายในซึ่งสวยงามมากๆและมีพระพุทธรูปหลายองค์ให้ได้ชมความสวยงามภายในตัวอาคารเนี่ยวิจิตรบรรจงมากๆสวยแบบไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลยจริงๆต่อไปเราก็จะพาเพื่อนๆไปชมด้านหลังเนี่ยนี่คือบรรยากาศด้านหลังของวัดก็จะมีพระพุทธรูปอีกหลายองค์ให้ได้ชมและกราบไหว้ขอพรและตรงนี้เป็นจุดที่เช่าเครื่องรางนะจ๊ะมีให้เลือกหลายแบบเลยหลังจากที่เราได้เครื่องรางมาแล้วเราก็มาวนที่กระถางธูปนะจ๊ะไปค่ะออกจากวัดแล้วอ้อรอได้สถานที่ต่อไปของเราก็คือไทเปวันโอวันจ้าสวัสดีค่ะวันโอวันเอ๊ะวันโอวันบ้านเราเรียกร้อยเอ็ดใช่ไหมงั้นเราก็เรียกไทเปร้อยเอ็ดได้สิงั้นขอมาอีกรอบสวัสดีค่ะไทเปร้อยเอ็ดค่ะสูงได้อีกไม่ใช่ตึกนะคะเสียงดิฉันค่ะแล้วเราก็เข้ามาข้างในตึกนะจ๊ะก็จะมีความช็อปหรูหราอลังการแบรนด์เนม luxury ทั้งนั้นเลยและนี่คือช็อป Apple นะจ๊ะและนี่คือ costume เราวันนี้และนี่คืออุ๊ยแล้วเราก็ไปจุดถ่ายรูปกันต่อนะจ๊ะมันมีอีกที่หนึ่งเป็นมุมลับมุมเด็ดที่มาแล้วก็ต้องถ่ายคือตรงนี้เลยจ้าเปิด Google Map เลยค่ะมาที่ร้านทาเคมูระอิซากายะไหนๆก็มาแล้วแล้วถึงเวลาหิวด้วยเราก็เลยมากินที่ร้านนี้จ้านี่คือบรรยากาศภายในร้านนะจ๊ะสวยงามมากออกแนวแนวญี่ปุ่นเดินเข้ามาในร้านก็จะมีบล็อกนั่งโต๊ะแบบตรงนี้และก็ตรงหน้าบาร์นะจ๊ะอาหารที่เราสั่งก็มาแล้วของเราเป็นข้าวหน้าหมูนะจ๊ะอร่อยมากและของเพื่อนเป็นปลาย่างจ้าหลังจากที่กินเสร็จแล้วเราก็ออกมาเดินแคทวอล์กนิดนึงถ่ายรูปหนึ่งสองสามเชิดเสร็จแล้วก็กลับมาที่ตึกวันโอวันอีกรอบเพื่อที่จะกลับไปที่โรงแรมและก็ท่องราตรีใหม่อีกรอบจ้าฝากติดตามด้วยนะจ๊ะสำหรับ day สาม
บ๊ายบาย